ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาพภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
ไหมครับวันนี้ขอเสนอตอนช่วยเจ้าเบือกออกจากกรงทุกคนอาจจะสงสัยว่าเจ้าเบือกคือใครไปรับชมพร้อมกันเลยจ้า
ที่เหล่า Minecraft จะไปช่วยเจ้าเบือกเราต้องฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายกันหน่อย ส่วนฉัน ฉันขออ่านตำราวิทยายุทธจากหนังสือแล้วกันแล้วค่อยไปปฏิบัติเนาะ เอาล่ะทุกคนพร้อมที่จะฝึกกันแล้วนะ นี่จะเป็นยาวิเศษจะทำให้เจ้ามีพลังเพิ่มขึ้นนะเอาไปเลย
Nice.
ครูครับผมก็ได้พลังวิเศษมาจากเอนเดอร์แมนนะครับงั้นผมจะมีใยด้วยครับ ผมดีใจมากเลยอะ
นี่คือเสียงดีใจของเจ้าเหรอฮะสเกเลตัน
ในขณะเดียวกันนั่นเอง Wither Skeleton ก็ตีต่างว่าตัวเองนั้นได้พลังวิเศษจากเอนเดอร์แมนแต่แท้จริงแล้วนั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าตัว Wither Skeleton นั้นอาจจะมีพลังวิเศษอยู่แล้วก็เป็นได้ ทุกคนคิดว่าไงคะเพื่อนๆ
ถึงคิวนายแล้วซอมบี้เอายาวิเศษไปซะ โอ้น่าทึ่งชะมัดเลยไม่คิดเลยว่านายจะตัวใหญ่ขนาดนี้ คือ The Hulk นี่คือ The Hulk อืมยาวิเศษมันยังเหลืออยู่น่ะเดี๋ยวฉันจะให้นายแล้วกันนะ Creeper คุณครูครับ แต่ผมอ่ะยังอยู่ร่างเดิมอยู่เลยอ่ะเหมือนไม่มีพลังด้วยอะครับเออนั่นสินะทำไมกันทำไมเป็นแบบนี้สเกเลตันมาหาคุณครูสิบอกทุกคนด้วยนะว่าให้ออกไปเจอกันหน้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้
ครับผม
เอาล่ะทุกคนฟังคุณครูนะวันนี้มีภารกิจให้ทำทุกคนต้องเข้าไปที่หมู่บ้านแล้วพาตัวเจ้าเบือกที่ถูกขังออกมาให้ได้ ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะว่าเจ้าเบือกเป็นใครกันพร้อมกันไหม พร้อมครับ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 เอาไปกันเลยหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยจากภารกิจนี้นะ โอ้ จะรอดกันไหมเนี่ยดูจากเราไหมครับแล้วนะที่ไปในวันนี้ทุกคนก็มีพลังแล้วก็ มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวตอนนี้เอนเดอร์แมนก็ได้ฆ่า ผู้ใหญ่บ้านไปแล้วเรียบร้อยอ่าใช่เหรอผู้ใหญ่บ้านก็ใช่นะสิฉันตั้งให้กันเองแหละคือผู้ใหญ่บ้านแล้วกันเนาะ เออส่วนฉันน่ะเหรอ ฉันก็จะพยายามช่วยเจ้าเบือกแล้วกัน โดนไปหนึ่งหมัดสลบไปแล้วเรียบร้อย มาดูกันเลยว่าใครจะเป็นปลดปล่อยคนปลดปล่อยเจ้าเบลอออกมา นั่นก็คือผู้เก่งกล้า The Hulk ของเรานั่นเอง ซอมบี้นั่นเอง ซอมบี้ The Hulk ฉายาใหม่ของเขา และแล้วเขาก็ถูกผู้ใหญ่บ้าน จัดการแล้วก็ skeleton มาช่วยเออส่วนฉันน่ะเหรอ ฉันก็กลัวนะสิเพราะฉันไม่มีพลัง เอออย่านะ อย่าทำฉัน อะไรของแกวะเนี่ย creeper มันนี่เลย เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง ตอนนี้ creeper ก็ตกอยู่ในภวังค์เรียบร้อย เอาล่ะมาลุ้นกันเลยดีกว่า ว่าเขาจะพาเจ้าเบือกกลับมาสำเร็จไหมฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อ ทุกคน ทุกคนทำไมเป็นอย่างนั้นอ้าวผมมาแล้วครับฮะเจ้าเบือกนายพูดได้ด้วยเหรอ ครับผม เอาล่ะ คลิปวิดีโอนี้ได้จบลงแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆๆๆไปของเราด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย